เมื่อวาน เมื่อวานดร.ปานปรีดร.ตั๊ก
ค่ะ
รองนายกและรมว.ต่างประเทศ
รมวต่างประเทศค่ะ
ได้รับมอบหมายจากนายกเศรษฐาให้เป็นแม่งานในเรื่องของการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปรับฐานเงินเดือน อ่า
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เรื่อง
พิจารณาเรื่องที่จะมีการปรับเงินเดือนข้าราชการ
ข้าราชการใช่ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักๆเลยนะประกอบด้วยสี่หน่วยงานหลักๆด้วยกันหนึ่ง
ใช่ค่ะสำนักงานกพ
คลัง อ่ะกพก่อนอ่ะหนึ่งกพสอง
อ่ะ สภาพัฒน์
สภาพัฒน์
กระทรวงการคลัง
อ่ะคลัง
และสำนักงบประมาณ
เป็นสี่หน่วยงานหลักๆกพก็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 ฝ่ายบุคคลของรัฐบาลนี่แหละ
ใช่ค่ะ ข้าราชการอ่ะ
คลังก็คนคุมเงินนี่แหละ
เออ
สำนักงบประมาณก็เป็นคน
คนจัดเงิน
บริหารจัดสรรเงินนี่แหละสภาพัฒน์ก็เป็นคน
คนทำแผนดู
ก็เป็นคนมองภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อวานดร.ปานปรีเรียกประชุมทั้งสี่หน่วยงานเป็นครั้งที่สองแล้วล่ะ
ใช่ เป็นครั้งที่สอง
ธงก็คืออยากจะสรุปให้ทัน
เข้าครม.วันอังคารหน้า
อยาก
ยี่สิบแปด
อยากจะสรุปให้ทันและนำเสนอครม.ได้ในอังคารสัปดาห์หน้าก็คือวันที่
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ หกหก
เมื่อวานนักนักข่าวก็ไปเฝ้าหน้าห้องประชุม
ใช่ ก็คิดว่าน่าจะมีข้อสรุป ถ้าจะเสนอครม.อังคารหน้าน่าจะมีข้อสรุปอะ คาดหวังอยากได้ข้อสรุป ตกลงสรุปยังไง
หลังประชุมนักข่าวเอามาจ่อปาก
ยังไม่บอก
ดร.ตั๊กไม่หลุดเลยสักคำ
บอกให้รอ รออะไรรู้ไหม รอผ่านครม.
กาดแน่น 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 ดร.ตั๊กบอกว่า ให้รอผ่านครม.เสียก่อนที่จะพูดรายละเอียดได้ด้วยความเคารพด้วยความเคารพสัญชาตญาณ
เอ๊ะ บอกว่า
สัญชาตญาณโดยสัญชาตญาณ
ยังไม่จบหรอหรือไง
และโดยวิธีทางการเมืองนะยังไม่จบ
<laughs> เอ๊ะ เขาสั่งหน่วยงานสี่หน่วยงานไม่ให้พูดด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม เงียบกิ๊บ
มันเป็นผลประโยชน์ของคนพิจารณา
ข้าราชการ
คุณให้สี่หน่วยงานมาพิจารณาเรื่องที่จะปรับเงินเดือนตัวเอง
<laughs> ของตัวเอง ไม่ตายละ อ่ะรออังคารหน้าก็รอ ท่านรัฐมนตรีท่านรองบอกว่ารอสิยังไม่สรุป
เดี๋ยวนะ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  นะเอางี้เอางี้ อาการภาษากายของดร.ตั๊กเมื่อวานเนี่ยทำให้คิดได้ทำให้มองได้สองทางทางที่หนึ่งก็คืออังคารยี่สิบแปดพฤศจิกาอังคารสัปดาห์หน้าอาจ อาจสรุปเรื่องเข้า หรืออาจไม่สามารถสรุปเรื่องเข้าก็ได้มีโอกาสทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม
พอๆกัน
หรือเขายังไม่อยากสรุป หรือเขาสรุปแล้วไม่บอกเขากลัวว่าถ้าออกมาก่อนเข้าครม.จะเจอกระแส กระแสสังคม จับผิด อืม
ระหว่างรอระหว่างรอรายละเอียดการปรับเงินเดือนครั้งล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
มีข้อมูลพื้นฐานที่แกะรอย สืบจากร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันมีร่องรอยใช่ไหม อืม
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ
ว่า
ค่าคนภาครัฐ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนอย่างเดียวนะ
จ่ายเงินเดือนอะจ่ายเงินเดือนอะใช่ไหม
ของ มันไม่ใช่เฉพาะเงินเดือนมีเงินเดือนมีเงินประจำตำแหน่งมีค่ารักษาพยาบาลมีรถประจำตำแหน่งมีนู่นมีนี่รวมเบ็ดเสร็จเราเรียกว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนหรือเรียกย่อๆว่าค่าคนภาครัฐ
อืม อันนั้นแหละ ทุกทุกค่าแล้วกัน อ่ะคน ค่าคนภาครัฐ
เชื่อไหมครับที่ปรากฏอยู่ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่ะบวกแล้วได้เท่าไหร่
มันทะลุหนึ่งจุดสอง ล้านล้าน
เดี๋ยวอีกทีหนึ่งไม่ใช่
บาท
หนึ่งจุดสอง ล้านนะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท
เท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ
งบประมาณรายจ่ายใช่ไหม
รายจ่ายทั้งประเทศ
อืมประจำปีอ่ะอืม
รายจ่ายทั้งประเทศต่อปีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สามจุด ค่ะ
สมมุติว่า หนึ่งร้อย บาทที่จะต้องใช้จ่ายทั้งปี
ค่ะ
ทั้งประเทศ หนึ่งร้อย บาทปรากฏว่า สามสิบห้า บาทต้องจ่ายเป็นค่าคน
ค่าคน ภาครัฐย้ำว่าภาครัฐ
ในค่าคนในค่าคนเนี่ย เขา เขาเขาแฝงอยู่สองรายการ ถ้าเรามองชั้นเดียวเชิงเดียวเราไปมองงบประมาณ รายจ่ายหมวดบุคลากรเราก็อาจจะเห็นว่ามันแค่หกแสนกว่าล้าน
อ่าดูไม่เยอะนี่
ดูก็พอไหวนะ
แล้วไปบวกอะไรมาได้ หนึ่งจุดสองล้านล้าน
แต่ประทานโทษค่าคนภาครัฐมันไปซุกอยู่ในงบกลาง
อ๋ออย่างนั้นก็เอามารวมทั้งหมด
มันไปซุก มันไปซุกอยู่ในงบกลาง
ไหนตรงไหนเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆบรรทัดไหนงบกลางเท่าไหร่
มันไปซุกอยู่ในงบกลาง ยกตัวอย่างเช่นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐ
อืม
ตั้งไว้ใน ปีงบหกเจ็ด เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านเฉพาะค่ารักษาพยาบาลข้าราชการ
จะทะลุแสนไหมเนี่ย
รายการเดียวนะ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้าน ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เจ็ดหมื่นหกพัน ล้าน
อืม
โอเค โอเค เงิน เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ สามแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท
สองตัวนี้ก็แสนโอ้โห
สองตัวนี้มันก็ล่อไปสี่ห้าแสนแล้ว
ใช่สามแสนสี่แสนอืม
เบ็ดเสร็จนะ ในแสนสองในล้านใน หนึ่งจุดสองล้านล้านมันปรากฏอยู่ในรายจ่ายค่าบุคลากรเพียงแค่
หนึ่งจุดสองล้านล้าน
หกแสนกว่าล้านที่เหลือมันซุกมันซ่อนอยู่ใน งบกลาง
อืมต้องจับเอามาบวกให้หมด
ถ้าอยากจะรู้ว่าจ่ายค่าคนไปเท่าไหร่ต้องไปแกะต้องไปเขี่ยต้องไปเขี่ยออกมา
ดึงจากทุก ทุกกลุ่มเอามาบวกให้หมดเป็นหนึ่งตัวเลขได้ หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน
โอเค